สวัสดีค่ะ วันหยุดของเราค่ะ หลังจากที่เราออกไปทำงานนอกบ้าน ป้าอ้อยทำงานหลายอย่างเลยค่ะวันนี้ ไปเก็บฟางสน ทำสวนผักของเรา ส่วนคุณลุงนู่นค่ะ ยังอยู่ที่สนามหญ้า ยังตัดหญ้าอยู่เลยค่ะ วันนี้ป้าอ้อยตั้งใจว่าจะทำปีกไก่ย่าง พร้อมกับสลัดผักค่ะ ทำอาหารง่ายๆอย่างนี้แหละค่ะ ทานกัน เพราะที่นี่วัตถุดิบในการปรุงอาหารหายากเหลือเกิน อยากทานอาหารไทยค่ะ แต่หาซื้อวัตถุดิบไม่ได้ ไก่มีขายทั่วไปค่ะ คนที่นี่นิยมกินไก่มากกว่า ไก่มีกระดูก นี่ค่ะป้าอ้อยดองแตงกวาไว้ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ตอนนี้กินได้แล้วค่ะ ไปชมนะคะว่าป้าอ้อยดองแบบไหน มาค่ะ มาเตรียมทำอาหารมื้อเย็นด้วยกัน อาหารมื้อเย็นหมายความว่าหลังเที่ยงไปแล้ว ที่นี่เขาจะเรียกกันว่า supper ค่ะ แปลกใจเหมือนกันเนาะ ตอนเรียนหนังสือคุณครูบอกว่า breakfast มื้อเช้า lunch มื้อกลางวัน dinner มื้อเย็น แต่ถ้าเราทานมื้อเย็นที่นี่ มาทาน supper กันได้แล้ว เขาเรียก supper ค่ะก็ไม่ทราบนะคะว่าบ้านอื่น บ้านเพื่อนๆที่อยู่ในอเมริกา หรือในต่างประเทศอื่นๆ เขาเรียกมื้อเย็นว่าอะไร มาแชร์กันนะคะว่าที่บ้านเรียกว่าอะไรค่ะ ผักอะไรที่มีอยู่ง่ายๆ มะเขือเทศมีขายตลอดทั้งปีค่ะที่นี่ แต่เราปลูกได้เฉพาะแค่หน้าร้อน ถ้าไม่ใช่หน้าร้อน เราก็อาจจะต้องซื้อแพงหน่อย แต่มะเขือเทศกับผักสลัดเรากินกันตลอดทั้งปีค่ะ ถ้าเกิดผักอันไหนมะเขือเทศหรือผักที่เราปลูกเองได้ เราก็จะเก็บมาจากในสวนค่ะแต่วันนี้มีแต่ของที่ซื้อมา แอปเปิลเป็นผลไม้ที่ซื้อมาไว้กินเพราะที่ต้นยังไม่โต เราก็เลยเอาแอปเปิลมาผสมใส่ไปในสลัดผักด้วย ส่วนปีกไก่ป้าอ้อยก็หมักด้วยพริกไทยและเกลือเล็กน้อย ใส่ลงไปในเตาอบที่เรียกว่า Air Fryer โดยกดไปที่ grill เพราะการ grill ใน Air Fryer มันจะทำให้หนังไก่กรอบและอร่อยมากค่ะ ตอนนี้ใช้เป็นแล้วนะคะ เครื่องนี้ชอบค่ะเตาไม่ใหญ่นัก แต่ถ้าเป็นเตาอบใหญ่ก็จะเปลืองไฟ เพราะฉะนั้น Air Fryer ตัวนี้ช่วยเราได้เยอะทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ที่ป้าอ้อยทำสลัดก็จะมีเม็ดทานตะวันและเรซินหรือลูกเกดนั่นแหละค่ะ เอาใส่ถ้วยไว้ก่อน เดี๋ยวตอนกินจะได้อยากได้เท่าไหร่ก็ค่อยแบ่งเอาลงไป เพราะถ้าใส่ลงไปชามสลัดเลยจะทำให้มันเละค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเบคอนค่ะ ส่วนน้ำสลัด ป้าอ้อยจะกินน้ำมันมะกอกและเกลือค่ะ ราดน้ำมันมะกอกกอกลงไปเป็นครีมสลัดแทนด้วยครีมสลัด มันอร่อยจริงๆ เมื่อก่อนไม่เคยทาน แต่เดี๋ยวนี้ทานประจำแล้ว ใช้น้ำมันมะกอกแทนครีม ส่วนคุณลุงยังทานครีมอยู่ค่ะ ครีมสลัด นี่ค่ะ ปลูกเองหน้าบ้านของเรามีไม่กี่ต้น โต๊ะอาหารของเรามองออกไปหลังบ้าน ชมวิวสวยๆ ส่วนฝั่งตรงข้าม ก็จะเป็นสนามหญ้าที่คุณลุงกำลังตัดหญ้าอยู่ค่ะ ตัดนานแล้วยังไม่เสร็จสักที คุณลุงต้องการที่จะตัดให้เรียบร้อย จะได้ไม่ต้องห่วง มาทำอีกครั้งหนึ่ง ที่ป้าอ้อยจะเข้ามาทำอาหารเตรียมอาหารนี้ ป้าอ้อยก็ได้ไปเก็บฟางต้นสนหรือพายสตรอ เอามาไว้ปูพื้นตรงหลังบ้าน และก็ทำเรื่องต่างๆนอกตัวบ้าน ช่วยคุณลุงตัดหญ้าด้วยค่ะ เมื่อสักครู่ แต่ตอนนี้คุณลุงก็รับไปทำเองให้เสร็จ วิวหลังบ้านของเราเวลานั่งทานอาหารไป บางทีก็ได้ชื่นชมกับบรรดาสัตว์ที่เดินมากันหลังบ้าน หรือนกที่พากันบินไปบินมา แอบมาส่อง ปีกไก่ย่างอีกแล้วค่ะ เมื่อไหร่จะเสร็จสักที สลัดเป็นไงคะ น่าทานไหมคะ คุณลุงล้างไม้ล้างมือ เตรียมมาทานอาหารมื้อเย็น หรือ supper ด้วยกันแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาทานอาหารร่วมกับเรา หวังว่าคงจะอร่อยถูกใจ และเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ